สำหรับใครนะครับที่ชอบพกเครื่องรางเสริมดวงหรือกำลังมองหาตัวช่วยเสริมความมั่นใจวันนี้เราจะมาแนะนำห้าเครื่องรางมงคลที่ได้รับความนิยมและเชื่อกันว่าช่วยเสริมโชคลาภและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกเครื่องรางมีความหมายและพลังที่ช่วยให้จิตใจมั่นคงหรือสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างและเครื่องรางแต่ละชิ้นมีความหมายยังไงจะช่วยเสริมดวงอะไรได้บ้างถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ห้าถุงทองมงคลเป็นเครื่องรางที่เชื่อกันว่าช่วยเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งโดยภายในถุงทองนะครับมักจะใส่สิ่งของมงคลเช่นเหรียญทองเม็ดเล็กๆหรือของที่เชื่อว่าเสริมดวงและโชคลาภเช่นข้าวสารสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ใบมะขามสื่อถึงการเอาชนะอุปสรรคเกลือสื่อถึงการปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายโดยถุงทองนะครับนิยมพกพาหรือวางไว้ในบ้านหรือที่ทำงานเพื่อดึงดูดเงินทองเข้ามาโดยนอกจากนี้ถุงทองยังเป็นสัญลักษณ์ในทางการค้าขายที่หมายถึงการเก็บรักษาทรัพย์สินไม่ให้รั่วไหลการพกถุงทองมงคลมีผลทางจิตวิทยาที่สำคัญเนื่องจากเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่พกพาเช่นถุงทองสามารถทำให้ผู้พกพาเชื่อว่าตนเองจะมีโชคลาภเข้ามาทำให้มีการตั้งใจทำงานอย่างมุ่งมั่นเพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อที่ตนเองมีการเชื่อในสิ่งที่เป็นมงคลสามารถทำให้คนมีทัศนคติที่เป็นบวกและมองเห็นโอกาสในการทำงานหรือการดำเนินชีวิตที่ตนเองอาจจะไม่เคยมองเห็นมาก่อนและนอกจากนี้ยังช่วยลดความวิตกกังวลในเรื่องการเงินเพราะความเชื่อในพลังของถุงทองที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่งเมื่อจิตใจคนรู้สึกมั่นคงและไม่เครียดก็ยิ่งทำให้สามารถตัดสินใจในด้านการเงินและการทำงานได้ดียิ่งขึ้นซึ่งพลังของความเชื่อในตัวเองจากงานวิจัยทางจิตวิทยาได้บอกว่าการที่คนมีความเชื่อในบางสิ่งบางอย่างอย่างลึกซึ้งทำให้คนพยายามขึ้นและเมื่อประสบความสำเร็จก็จะยิ่งทำให้ความเชื่อนั้นเข้มแข็งขึ้นนั่นเอง อันดับที่สี่ เครื่องรางรูปสัตว์โดยสัตว์ต่างๆมีความหมายเชิงสัญลักษณ์มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆเช่นความกล้าหาญความมั่งคั่งความสำเร็จและการปกป้องอาทิเช่น หนึ่ง เสือเสือเป็นสัตว์ที่มีพลังและความดุดันโดยเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมสร้างอำนาจและความมั่นคงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มพลังใจในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคและช่วยให้ผู้ที่พกพามีความมั่นใจในการตัดสินใจ สอง ม้าม้าเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความรวดเร็วความคล่องตัวและความก้าวหน้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการให้ชีวิตมีความว่องไวในการก้าวหน้าทั้งเรื่องงานและการดำเนินชีวิตช่วยเสริมโชคในการเดินทางหรือการเจรจาธุรกิจ สาม ช้าง ช้างเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่มั่งคั่งและแข็งแกร่งเชื่อว่าจะช่วยเสริมความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคลในครอบครัวสร้างความอดทนและเสริมพลังในการเผชิญกับปัญหาและในส่วนของด้านจิตวิทยาการพกพาเครื่องรางรูปสัตว์เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องพลังของสัตว์ซึ่งสามารถส่งผลดีให้กับผู้ที่พกได้ในแง่จิตวิทยาเครื่องรางที่มีรูปสัตว์ลักษณะเฉพาะเช่นเสือช้างหรือม้า มีผลกระทบเชิงบวกต่อการรับรู้ของตัวเองและเพิ่มความมั่นใจในการเผชิญปัญหาหรืออุปสรรคเพราะว่าการพกพาเครื่องรางแบบนี้เหมือนกับการเสริมสร้างอัตลักษณ์ของตนเองให้แข็งแรงขึ้นโดยการพึ่งพาสัญลักษณ์ตามหลักจิตวิทยาเครื่องรางรูปสัตว์ช่วยให้คนสามารถเชื่อมโยงกับคุณลักษณะที่ต้องการพัฒนาตนเองได้ทำให้เกิดความมั่นใจในการทำงานและการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการเชื่อในพลังของเครื่องรางจะช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง อันดับที่สาม หินมงคลหรือหินนำโชคหินมงคลหรือหินนำโชคเป็นที่นิยมในปัจจุบันไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังได้รับความนิยมไปทั่วโลกหินธรรมชาติหลายชนิดเชื่อว่ามีพลังงานที่สามารถเสริมดวงและดึงดูดพลังบวกเข้ามาในชีวิตโดยความหมายของหินแต่ละชนิดนั้นมักแตกต่างกันไปเช่น หนึ่ง หยกหยกเป็นหินที่เชื่อว่าจะเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งหินหยกมักถูกใช้เป็นเครื่องประดับหรือนำมาไว้ในบ้านเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและสุขภาพดี สอง ไหมทองเป็นหินที่มีพลังในการดึงดูดโชคลาภทางการเงินซึ่งคนที่พกไหมทองเชื่อว่าจะมีเงินทองไหลเข้ามาไม่หยุด สาม อเมทิสเป็นหินที่ช่วยในการปัดเป่าความเครียดและช่วยเสริมสร้างสติปัญญาผู้ที่มีความเครียดสูงหรือมีปัญหาในการตัดสินใจมักจะพกอเมทิสติดตัวเพื่อช่วยให้จิตใจสงบและมีความมั่นใจมากขึ้นส่วนในด้านจิตวิทยานะครับการพกหินมงคลหรือหินนำโชคเป็นการเชื่อมโยงกับพลังงานธรรมชาติที่คนเชื่อว่ามีผลต่อชีวิตในทางจิตวิทยาเช่นหยกอเมทิสหรือไหมทองมีความสามารถในการสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่ดีต่อผู้ที่พกพาการพกหินจึงเป็นการช่วยสร้างสมดุลทางอารมณ์และความสงบทางจิตใจซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนอกจากนี้หินบางชนิดยังมีการใช้ในกระบวนการบำบัดทางจิตวิทยาเช่นหินอเมทิสซึ่งเชื่อว่าจะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่งจิตใจสงบซึ่งมีผลดีต่อการทำงานและการตัดสินใจนั่นเอง อันดับที่สอง พญานาคและพญาครุฑพญานาคและพญาครุฑเป็นสัตว์ในตำนานที่มีความสำคัญอย่างมากในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนารวมถึงมีบทบาทในวัฒนธรรมไทยและประเทศเพื่อนบ้านโดยคนไทยนะครับเชื่อว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำและความอุดมสมบูรณ์ในขณะที่พญาครุฑเป็นตัวแทนของพลังอำนาจความกล้าหาญและการปกป้องจากภัยอันตรายโดยพญานาคมักจะถูกบูชาเพื่อขอความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงินผู้คนมักจะบูชารูปปั้นหรือเครื่องรางพญานาคเพื่อช่วยส่งเสริมโชคลาภและคุ้มครองครอบครัวให้มีความสุขสงบส่วนพญาครุฑมีพลังอำนาจในการปกป้องและเสริมดวงด้านการต่อสู้กับอุปสรรคโดยการพกเครื่องรางพญาครุฑจึงถือว่าเป็นการเรียกพลังอำนาจให้เข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการงานและการปกป้องครอบครัวจากสิ่งชั่วร้ายส่วนในด้านจิตวิทยานะครับพญานาคและพญาครุฑมีบทบาททางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกปลอดภัยและความมั่นคงการบูชาและพกพาเครื่องรางที่เป็นสัญลักษณ์ของพญานาคหรือพญาครุฑทำให้ผู้พกพาเชื่อว่าตนเองจะได้รับการปกป้องจากอันตรายซึ่งการมีที่พึ่งพาทางจิตใจสามารถลดความกังวลและความเครียดได้อย่างมากการที่คนเชื่อว่าตนเองได้รับการปกป้องยังทำให้จิตใจสงบและมีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆมากขึ้นทำให้สามารถจัดการกับชีวิตอย่างมีสติและมีความหวังนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง เหรียญมงคลหรือเหรียญพระ เช่น เหรียญหลวงพ่อรวย และเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญมงคลหรือเหรียญพระเป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างยาวนาน โดยเหรียญหลวงพ่อรวยเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากในด้านการเสริมโชคลาภทางการเงิน คนที่พกพาเหรียญหลวงพ่อรวย เชื่อว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย อีกทั้งยังเชื่อว่าช่วยส่งเสริมความมั่งคั่งและความสำเร็จในธุรกิจ หลวงพ่อรวยเป็นที่เคารพในเรื่องการดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตเหรียญหลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักกันในด้านการป้องกันอันตราย โดยเชื่อกันว่าเหรียญนี้สามารถปกป้องผู้พกพาจากอันตรายทั้งปวง โดยในด้านจิตวิทยานะครับ เหรียญมงคลหรือเหรียญพระเป็นเครื่องรางที่ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนทั่วไปในสังคมไทย การพกพาเหรียญหลวงพ่อรวยหรือเหรียญหลวงปู่ทวดไม่เพียงแต่จะเสริมดวงในด้านการเงินหรือป้องกันอันตราย แต่ยังมีผลทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้พกมีความเชื่อว่าตนเองจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกมั่นใจและมีความสุขใจมากขึ้น ซึ่งเป็นการสร้างพลังใจและความเชื่อมั่นในตนเอง โดยผลกระทบทางจิตใจจากการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การพกเหรียญพระมีผลอย่างมากในการลดความเครียดและความกลัว นอกจากนี้ยังเสริมความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ การที่คนมีความเชื่อว่าตนเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้อง ทำให้มีความมั่นใจในการตัดสินใจ และพร้อมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า เครื่องรางมงคลที่ได้รับความนิยม ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากจะแนะนำผมเพิ่มเติม เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ และผมฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ